ดีทุกท่านด้วยนะครับพบกันกับHardyKกันอีกแล้วนะครับแหมวันนี้เราก็มาอยู่กับในเกมโมเอ่ออะไรวะ โมบายกันบ้างนะฮะโอเคซึ่ง วันนี้เราอยู่กับเกม Head Soccer นั่นเองนะครับ แหมวันนี้โหมดที่เราจะมาเล่นก็คือทัวร์นาเมนต์กันนั่นเอง โอเค ตัวที่ผมจะใช้จะเป็นตัวนี้ละกัน เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ เออเอาตัวอะไรวะ โอเคเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ โอเค มา จ้า อุ้ยอุ้ยแหลกว่ะ ทำไมมันแหลกจังวะ โอ้โห แหลก นะ เออนั่นแหละ ยิงครับ โอ้ย ไม่ถนัดเลย อืมแบบนี้แหละ มันนะครับมันเอออ่าได้อีกแล้ว อืมยิงมันเลยครับ โอเคซึ่งทัวร์นาเมนต์นี้ผมจะเล่นแค่แค่รอบเดียวกันเองนะครับเฮ้ยหรือสองรอบดิ โอ้ย แหลกว่ะ เอ้ย ผมนี่อึ้งลึกคึบอ่า อืมยิง เฮ้ยอย่า ใจเย็นนะครับ อยากเป็นใหญ่ใจต้อง เย็นโอ้ ว้า เฮ้ยจะอืมยิงครับ ตูมเป็นไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จะแล้วดูอีกนิดเดียวเฮ้ยอย่าไม่ ยิง โอ้ เอ้ชนะแหละ ชนะแล้วเว้ย แน่ โอเคครับ ต่อไปเราเจออะไร อ๋อตัวนี้ เรียบร้อยครับ เสร็จไปหนึ่งอ้าวทำความดูตัวเอง กระจอกว่ะเฮ้ย ไม่น่าไปด่าคนอื่นเขาเลย ไม่ได้กินหรอก เรียบร้อย เย้ สี่หนึ่งแล้ว ยิงเรียบร้อย ถล่มเลยครับเทนนี้ จังหวะนี้นะฮะโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่า โตห้าสอง เฮ้ยชะอืม เฮ้ย อืม ห้าสามแล้ว โอ้โห อันนี้ก็แรงนะเนี่ย เฮ้ย ยิงเลยสิครับ โอ้ม เฮ้ย น่า เคียบเขาเรียกว่า skill โหดนะฮะจุ๊บ มาใช้ท่านี้กันบ้าง โอ้ยทำไมกลายเป็นท่านี้ล่ะครับเนี่ย ชนะแล้วนะฮะจังหวะนี้วีสิบห้า ให้เขาหน่อยสักลูกนะฮะ เราเจออะไรครับ อุ้ยเจอตัวนี้โหดอยู่นะ อุ้ย หืม อะไรวะ อุ้ยอุ้ย ใช้หมวกโหดด้วย อุ้ย เออนั่นแหละเยี่ยมครับ ใช้พลัง โอ้ย เอาละเอากันหน่อยนะฮะ อ่าสามสองกันแล้ว เอาละ ยิงปุ่ม อุ้ย ตูมอุ้ย มีงี้ด้วยเหรอ โอ้โห แรกจัด เว้ย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมารับมืออึ เตะ ปึ้งกระเด็น เอ้ยโอ้ย เฮียแม่งโหดว่ะ โอ้โห อืมจะถอนกลับ เฮ้ยอย่า ยิงโอ้ เจ็ดสี่เฮ้อ เย่ชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้วไอ้กาก แน่ ได้ถ้วยกันแล้วโอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย